IT Support นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนการเข้า ONU นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก Bridge Mode เป็น Router Mode นะครับ เพื่อที่จะ test speed นะครับ test speed โดยตรงจากหลังตัว ONU เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไม่ยกนะครับไม่ยกคอมไปต่อที่ตู้เซิร์ฟใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันยกลำบากนะครับ เราจะใช้เครื่องผู้ดูแลนะครับเครื่องแอดมินเครื่องนี้นะครับในการเซตค่าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า คอมทุกเครื่องนะครับที่อยู่ในศูนย์เรานะ มันมีการเชื่อมต่อผ่านสายแลนอยู่แล้วนะครับสายแลนทุกเส้นนะครับ จะวิ่งนะครับไปที่สวิตช์เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่สวิตช์ใกล้ๆดีกว่า ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้านะครับหน้าตู้เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นนะครับก็คือสวิตช์48 พอร์ตนะครับยี่ห้อนี่เห็นไหมหัวเว่ยนะครับ ส่วนสายแลนพวกนี้นะครับก็ปลายสายนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับพวก PC นะครับ PC กล้องวงจรปิด แล้วก็ตัว Access Point ต่างๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 48 พอร์ตนะครับลองนับดูได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวสีดำอันนี้ เขาเรียกว่า ONU นะครับ ONU ที่นี่นะครับใช้เน็ตของ 3BB นะครับ ส่วนถ้าใครใช้ Cat นะครับหรือใช้ True ก็ ตัว ONU นี่ก็อาจจะมีรูปร่างนะครับ รูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ ใครจะเรียกว่าเราเตอร์ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับในที่นี้นะครับใช้เน็ตของ 3BB นะครับนี่มีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ 3BB Broadband นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Huawei นะครับ Huawei มา สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ อันดับแรกเราจับมันพลิกขึ้นมาก่อนนะครับ เก็บเสาให้ดีนะครับ ระวังหัก แล้วก็ดูตรงนี้นะเห็นไหมนี่ เดี๋ยวขยับกล้องก่อนนะครับ ให้เรานะครับดูที่สติกเกอร์นะครับนี่เห็นปะที่แปะอยู่ที่หลังตัวนะครับ เดี๋ยวจะซูมมาให้ดูนะครับ อันนี้พอได้อยู่นะครับ เห็นปะ อันนี้คือนะครับยี่ห้อหัวเว่ยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นนะครับ รุ่น HG8145V5 นะครับ โอเค เมื่อกี้ที่ผมบอกนะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือนี่เห็นปะ IP นะครับ IP 192.168.1.1 นะครับ อันนี้คือเป็น IP ที่เราจะใช้นะครับ ใช้ยิงตรงเข้าตัวเราเตอร์นะครับ เพื่อ config ค่าต่างๆนะครับ สิ่งต่อไปนะครับก็คือ username นะครับ username ก็คือ admin นะครับ แล้วก็ password ก็จะเป็น bb70 นะครับ ตามนี้เลย ด้านหลังก็จะมี พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็น อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ สาย power ช่อง USB นะครับ แล้วก็สายโทรศัพท์รุ่นเก่าซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตแลนทั้งหมดอยู่ 4 พอร์ตนะครับนี่พอร์ตที่ 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งปัจจุบัน พอร์ตที่ 1 นะครับ เราเป็น Bridge Mode นะครับ ต่อจาก ตัว ONU นะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับ ไปเข้าที่ตัว AR550 นะครับ ส่วนในการ config นะครับ เราก็จะใช้นะครับ ใช้พอร์ต1นะครับ พอร์ต1พอร์ตนี้เดี๋ยวเราจะปลดสายเส้นนี้ออกนะครับ ที่เราบอกว่าเราจะไม่ยกนะครับ ไม่ยกคอมมาที่ตู้ ถ้าไม่ยกคอมมาเราก็ต้องรู้ว่าสายเส้นไหนนะครับเนี่ยสายแลนเส้นไหนเนี่ย มันไปเชื่อมต่อกับเครื่องผู้ดูแลของเรานะครับ อันนี้ผมไล่สายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนะครับสายที่ไปเชื่อมกับคอมของเรานะครับ คือนี่ สายเส้นนี้นะครับ เห็นไหม พอร์ตที่ 13 นะครับนี่ 13 เห็นปะมีไฟกระพริบอยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะ ปลดสายที่ 13 ออกนะครับ นี่ ที่มันเชื่อมต่อกับเครื่องผู้ดูแลเรานะครับปลดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาปลดสายนะครับ สายที่พอร์ต1นะครับ พอร์ต1ออก ที่มันต่อกับตัว ONU นะครับถอดออกไปเลยนะครับ แล้วก็เอาสายเส้นนี้นะครับ เสียบเข้าไปแทนนะครับ ที่พอร์ต1แบบนี้ ฟังเสียงนะ เห็นไหม ถ้าเสียบแน่นแล้วนะครับ มันจะมีเสียงดังเป๊ะนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็เชื่อมต่อคอมของเรานะครับ คอมผู้ดูแลกับตัว ONU โดยตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอคอมกันต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าคอมผู้ดูแลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับ ตัดภาพไปเป็นการบันทึกหน้าจอดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดนะครับ เห็นชัดมากกว่านี้ ตัดภาพมาที่หน้าจอคอมนะครับ ตอนนี้เรากำลังบันทึกหน้าจออยู่นะครับ เห็นชัดแจ๋วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเรานะครับเชื่อมต่อสายแลนกับตัว ONU แล้วนะครับ สถานะอินเทอร์เน็ตของเราตอนนี้นะครับ จะเป็นนี่เห็นไหม ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ จะเป็น no internet เลยนะครับ การเชื่อมต่อจะไม่มีนะครับ อันดับแรกเราจะไปเซตก่อนเซต IP ก่อนนะครับ ให้เป็นวง 192.168.1.1 นะครับ เป็นวงเดียวกับตัวเราเตอร์นะครับ ก็ ไปที่ Network นะครับ คลิกขวา Property นะครับ กด Change Adapter Setting นะครับ ปิดหน้าข้างหลังไปก่อนนะครับ จะได้ไม่เยอะ เห็นที่สายแลนไหมครับ คลิกขวา1ทีแล้วกด Property นะครับ มาติ๊กที่ IPv4 กด Property ปัจจุบันนะครับ เราเซตเป็นวง 100 นะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับให้เป็น.1นะครับ ส่วน IP ข้างหลังนะครับ ในที่นี้เราตั้งไป 200 แล้วกันนะครับ ใครจะตั้งเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ตั้งแต่เลข 2 ถึง 254 ประมาณนี้นะครับ ตั้งมาเลยนะครับ Subnet ก็เป็นตามนี้นะครับ 255.255.255.0 นะครับ ในส่วนของ Gateway นะครับ ก็ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น 192.168.1.1 นะครับ ต้องเป็น.1เท่านั้นนะครับ เพื่อว่าจะได้ยิงตรงไปที่ตัว ONU ได้นะครับ ส่วน DNS นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ก็ตามนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค กด close แล้วก็รอมันวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เห็นปะชื่อจะเปลี่ยนเป็น 03 นะครับ WAN 2.4G นะครับ อันนี้คือเข้าแล้ว มาดูที่ตรงนี้อีกที เมื่อชื่อเปลี่ยนแล้วก็เราจะมาเข้าตัว ONU เลยนะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ใช้เป็น Microsoft Edge นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ที่ช่อง address นะครับ 192.168.1.1 นะครับ เสร็จแล้วกด enter จะได้เป็นหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่น 3BB username จำได้ไหมครับตอนแรก เราใส่ไป admin นะครับ พยายามใส่ให้ถูกอย่าให้ผิดนะครับ password ก็เป็น bb 70นะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ กดดูได้นะครับ ดูให้ดี แล้วก็โค้ดนะครับ ใส่แผ่นภาพด้านล่างเลยนะครับ C 5 T 4 G นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับ พิมพ์ติดกันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็กด refresh ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแผ่นภาพเป็นแบบอื่นนะครับโอเคเสร็จแล้วกด login หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็นี่คือรูปร่างหน้าตานะครับ ในตัว ONU ของเรานะครับ ก็จะมี คำสั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เราสามารถกดเลือกดูได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ ฟังก์ชันแต่ละอย่างก็ถ้ากดไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอมันนิดนึงนะครับ รอให้มันแสดงผลก่อนนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ มาถึง อันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ หน้า status นะครับ WAN information นะครับ มันจะโชว์การเชื่อมต่อนะครับ ทั้ง IPv4 และ V6 นะครับ ซึ่งปัจจุบัน IPv6 เราไม่ได้ใช้นะครับ เป็น disconnect นะครับ เราใช้ IPv4 นะครับมันจะมีอยู่3 table นะครับ บางส่วนนะครับ ก็จะมีอยู่แค่2 table นะครับ 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้นะครับ table ที่ 1 นะครับ สังเกตที่ตัว R เห็นไหมนี่ ตัว R ย่อมาจาก route นะครับ Router Mode นะครับ สถานะปัจจุบันคือ disconnect นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ table ที่ 2 นะครับ เป็นตัว B ย่อมาจาก Bridge Mode นะครับ สถานะก็คือ connect นะครับ เราใช้เป็น Bridge Mode อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตนะครับจาก Bridge Mode เปลี่ยนได้เป็น Router Mode นะครับ ส่วนวิธีทำนะครับทำตรงไหนเข้าตรงไหนนะครับ ก็ให้เรามาดูที่หน้า WAN นะครับ คลิกที่ WAN ไปเลย แล้วก็กดที่ WAN config ตรงนี้นะครับ รอนิดนึงนะครับมันช้า หน้า WAN config นะครับ ก็จะโชว์ table ทั้งหมด3 table นะครับ ที่นี่มี 3 นะครับRouter Mode อยู่อันบนนะครับ Bridge Mode อยู่อันล่างนะครับในส่วนผมนะครับ Bridge Mode ก็คือตัวนี้นะครับ table ที่ 3 นะครับ ก็ให้เราคลิกซ้ายไปที่ Bridge Mode นะครับคอลัมน์ที่ 3 ปัจจุบันนะครับ มีการใช้เป็น Bridge Mode อยู่ ก็จะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ตรงอื่นก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับ เขาเซตค่าอยู่แล้ว อันดับแรกนะครับ เราต้องยกเลิก Bridge Mode ก่อน เห็นคำว่า enable WAN ไหมครับ เราติ๊กถูกออกนะครับ แบบนี้นะ แล้วกด apply หลังจากนั้นรอนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ Router Mode นะครับ คลิกซ้ายไป1ที กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ Enable WAN นะครับ ส่วนค่าด้านล่างนะครับ พยายามอย่าไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะครับ WAN Mode ตรงนี้เป็น Route นะครับ Router Mode Router WAN แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กด Apply เสร็จแล้วนะครับ ตรงสัญลักษณ์อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ให้เรามาเปิดหน้านะครับ เปิดหน้า Google ได้เลย เสร็จแล้วกด Enter นะครับ Test Speed กันเลยดีกว่าเนาะ ก็พิมพ์ไปเลย nperf นะครับ Enter นะครับ nperf.com เราจะ test 2เว็บนะครับ เว็บแรกก่อนกัน มาแล้วนะครับ กดเริ่มได้เลย ค่าที่ได้ก็ได้ดาวน์โหลดมา 211 นะครับ แล้วก็อัปโหลด 453 นะครับ latency อยู่ที่ 5.5 ประมาณนี้นะครับ เว็บต่อไป speedtest.net นะครับ Enter เข้าไป กดนะครับ go เลย สังเกตการเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหม เป็นรูปอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรูป PC แล้วนะครับ สถานะก็เป็น connected เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะใช้เวลานะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนนิดเดียวนะครับ ถ้าใครจะรอก่อนก็ได้เลย ถ้าไม่รอก็เข้าได้เลยนะครับ ผลที่ได้มาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดได้มา 211 นะครับ อัปโหลด กระโดดขึ้นไป 630 เลยนะครับ ต่างกันเยอะนะครับ เยอะพอสมควรเลย ประมาณนี้เนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าที่เรา test อยู่เนี่ยเป็น Router Mode หรือ Bridge Mode นะครับ ให้เรามาดู IP เลยนะครับ นี่เปิดที่ Network Connection นะครับ คลิกขวาที่Ethernet นะครับ เราเลือก Status นะครับ กด Detail ดูตรง IPv4 นะครับ IP ปัจจุบันของเราคือ 192.168.1 นะครับ จุด200 วง1นะครับ วง 1 จะเป็นวงที่เราเซตเอาไว้ให้เป็น route นะครับ router mode นะครับ ความในสูตรเราจะใช้เป็นวง 1 ไม่ได้นะครับ เราใช้เป็นวง 100 นะครับ หรือไม่ก็เป็น 172 นะครับ อะไรประมาณนี้ Gateway เป็นจุด1.1 อันนี้คือ router mode นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เปลี่ยนกลับให้เป็น bridge mode ทำอย่างไรนะครับ เข้าที่ตัว ONU เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็น X ใหญ่นะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูให้ดี เสร็จแล้วกด login เข้ามาแล้วนะครับ ไปที่หน้า WAN นะครับ WAN config นะครับ ติ๊กที่ router mode นะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกด apply แล้วก็มาติ๊กที่ Bridge Mode ตรงนี้นะครับ ติ๊กที่ enable นะครับ enable WAN นะครับ เสร็จแล้วก็ สังเกตตรงนี้นะครับนี่การเชื่อมต่อนะครับ LAN 1 2 3 4 นะครับ ให้เราติ๊กถูกที่ LAN 1 ด้วยนะครับ เพราะว่าเราเสียบที่พอร์ต 1 นะครับ เสร็จแล้วกด apply เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกลับเป็น Bridge Mode แล้วนะครับ สังเกตตรงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะ เห็นปะ เน็ตจะตัดไปนะครับ ขึ้นว่า no internet นะครับ ตัดภาพไปดูที่หน้าตู้เซิร์ฟเวอร์กันต่อนะครับ เราจะเสียบสายแลนกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมา test speed ที่คอมกันอีกทีนะครับ ถอดนะครับ ถอด ตัวสายแลนออกนะครับ บีบนะครับ บีบด้านบนนะ เราก็ดึงออกตรงๆนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าพอร์ตเดิมนะครับ ก็คือพอร์ต 13 นะครับ ที่เรา fix เอาไว้นะครับเสียบเสร็จแล้วนะครับ จะมีไฟนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ อันนี้คือมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ สายแลนนะครับสายนี้เส้นนี้นะครับ ที่ไปเข้าตัว AR นะครับ เห็นปะ ก็เสียบกลับให้เหมือนเดิมนะครับ ที่พอร์ตเดิมเลยพอร์ต1นะครับ ดังแปะเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ นี่ดูตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์แลน1เห็นไหมไฟสีเขียวนะครับ ติดแล้วนะครับกระพริบแล้วนะครับ แบบนี้ อันนี้คือการเชื่อมต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัดภาพมาที่หน้าจอคอมเรานะครับ เราจะมา test speed กันอีกทีนะครับ ต่อสายแลนกลับนะครับ กลับเหมือนเดิมแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ set IP นะครับ set IP ให้เหมือนเดิมก่อน คลิกขวา property นะครับ IPv4 property นะครับ จากวง 1 ก็เปลี่ยนเป็นวง 100 เหมือนเดิมนะครับ Gateway 100 นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค กด yes close แล้วก็รอนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ เห็นปะ enable แล้ว รูปอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ connected แล้วนะครับ เปิดเบราว์เซอร์เลยมา test ความเร็วเน็ตกันนะครับ กด refresh สักหนึ่งทีก็ได้ นะครับ ให้เบราว์เซอร์มันสร้างการเชื่อมต่อใหม่นะครับ อ่ะมาแล้วกดเริ่มทดสอบกันเลย Test เสร็จแล้วนะครับ ได้ค่าดาวน์โหลดมาที่ 223 นะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ 293 นะครับ ส่วน latency ครับ 5.4 ครับ ใกล้เคียงกันนะครับ มาเว็บต่อไปนะครับ speedtest.net นะครับ refresh ใหม่เหมือนเดิม เสร็จแล้วกด go นะครับ ผล test ออกมาแล้วนะครับ ได้ค่าดาวน์โหลดอยู่ที่ 208 นะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ 315 นะครับ มาเช็คการเชื่อมต่ออีกทีนะครับ คลิกขวา Status นะครับ Detail เห็นไหมนะครับ ตอนนี้เราอยู่นะครับ IP วง 100 นะครับ 100 ซึ่งนะครับสถานะตอนนี้เป็น Bridge Mode นะครับ Bridge Mode การ test นะครับ Router Mode หรือ Bridge Mode นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากยกคอมไปต่อที่ข้างๆตู้เซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่ามันยกลำบากหรือใครไม่มีโน้ตบุ๊กก็ ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรู้นะครับว่าคอมนะครับคอมเครื่องแอดมินเราเนี่ยเราไล่สายไปสายไหนที่สวิตช์นะครับ ก็เช็คกันให้ดี ถ้าใครไล่สายไม่เป็นก็แนะนำนะครับ ให้หาโน้ตบุ๊กมาหรือไม่ก็คอมก็ได้ครับ คอมที่ศูนย์อะไรครับ ยกไปวางไว้ข้างๆแล้วก็เอาสายแลนนะครับ เชื่อมต่อที่คอมเรากับตัว ONU ที่พอร์ต1นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่นะครับ IP ของตัว ONU ได้เลยนะครับ ก็คือวง 1.1 นะครับแค่นั้นเองนะครับสำหรับการเปลี่ยนจาก Bridge Mode เป็น Router Mode นะครับ เพื่อ test ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ออกมาจากตัว ONU โดยตรงเลยนะครับ การเปลี่ยนค่านะครับ เปลี่ยนค่าจาก Router Mode กลับมาเป็น Bridge Mode เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำตามนี้ทีละขั้นตอนนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ยากอะไรเลยนะครับ ที่สำคัญคือนะครับสายแลนต้องเสียบให้ดีนะครับ ห้ามหลุดห้ามหลวมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ IP address นะครับจำให้ดีนะครับ เพราะว่ามันต้องเซตถ้าใครเซตไม่เป็นก็แนะนำให้ติ๊กเป็น DHCP นะครับ DHCP อยู่ตรงไหนนะครับ ผมลืมบอกไป เข้าไปคลิกขวา property IPv4 property นะครับ DHCP คือนี่เราติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กให้เป็นถูกนะครับ แบบนี้ มันจะแจก IP มาอัตโนมัตินะครับ เห็นปะ IP address automatic นะครับ ลองกดโอเคดูก็ได้นะครับ close เห็นปะมันวิเคราะห์แป๊บนึง แล้วก็มา status ดูนะครับ detail เห็นไหมนี่ แจก IP มา 172 นะครับ .72.6.116 นะครับ อันนี้เป็นวงอีกวงหนึ่งนะครับ ที่ทาง NOC ได้เซตเอาไว้นะครับ เป็น 2 วง ถ้าผ่าน Wi-Fi ก็จะมีติด Authent นะครับ แต่ถ้าเสียบผ่านสายแลนก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ เอาไป ปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ จะได้เช็คกันเป็นนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ค่อยๆทำทีละ step by step นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ ตัดจบแบบละครไทย